สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอกรณีศึกษาเรื่องระบบการผลิตแบบ Lean ค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะ หนึ่ง นายภูวนัย ฉลาดกิจ สอง นางสาว Omaporn Yimsa-nga สาม นายพีรพัฒน์ อนุเปรม และ สี่ นางสาววชิรพร เตโชพันธ์ค่ะ ซึ่งหัวข้อในการนำเสนอนะคะ จะมีความเป็นมา Lean คืออะไร หลักการ ห้า ประการของ Lean โครงสร้างการของการผลิตแบบ Lean ขั้นตอนการพัฒนาการผลิตแบบ Lean การประยุกต์ใช้ระบบการผลิตแบบ Lean และสรุปค่ะ ความเป็นมาระบบการผลิตแบบ Lean นะคะ เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจมส์ วอแม็ก ซึ่งได้ทำการศึกษาเปรียบเทียบโรงงานประกอบรถยนต์ พบว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมีระบบการผลิตที่เรียกว่า Lean นะคะ โดยทำการศึกษาที่โรงงานโตโยต้า และได้นำไปสู่การพัฒนารูปแบบการผลิตโดยเน้นต้นทุนการผลิตต่ำ เพื่อลดความสูญเปล่าและเน้นประสิทธิภาพสูงด้วยต้นทุนที่ต่ำและมีความยืดหยุ่นค่ะ
Lean Manufacturing คืออะไร ระบบการผลิตแบบ Lean คือ การใช้หลักการชุดหนึ่งในการระบุและกำจัดความสูญเปล่า เพื่อส่งมอบสินค้าที่ลูกค้าต้องการและทันเวลา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง Lean คือปรัชญาในการผลิต ซึ่งถือว่าความสูญเปล่านั้นเป็นตัวทำให้เวลาที่ใช้ในการผลิตยาวนานขึ้น และควรมีการนำเทคนิคต่างๆ มาใช้ในการกำจัดความสูญเปล่าออกไป โดยมุ่งเน้นกำจัดความสูญเสีย หลักการของ Lean แบ่งออกได้เป็น ห้า ประการ หนึ่ง การนิยามคุณค่า การกำหนดคุณค่าของสินค้าและบริการตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าภายในหรือลูกค้าภายนอก ควรหลีกเลี่ยงการกำหนดคุณค่าจากมุมมองของบริษัท ซึ่งลูกค้าจะเป็นคนสุดท้ายที่กำหนดคุณค่าของสินค้า สอง การแสดงสายธารคุณค่า คือ การเขียนแผนภาพกระแสคุณค่า เพื่อแสดงการสร้างคุณค่าในขั้นตอนการดำเนินงานทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การออกแบบ การวางแผนการผลิตสินค้า การจัดจำหน่ายเป็นต้น นอกจากนี้เขียนแผนภาพกระแสคุณค่าจะทำให้สามารถมองเห็นภาพรวมของความสูญเปล่าในกระบวนการผลิตได้ชัดเจนอีกด้วย สาม การไหล เป็นการสร้างการไหลของกระบวนการที่สร้างคุณค่าให้สินค้า ซึ่งมีการดำเนินการไปอย่างรวดเร็วสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยปราศจากของเสีย การหยุดพัก การหยุดชะงัก การเดินทาง การย้อนกลับ การใช้เส้นทางอ้อม และการรอคอย
สี่ การถึงหรือทันเวลาพอดี คือการสร้างความสมดุลและความสัมพันธ์ของปริมาณการผลิตตามความต้องการของลูกค้า เพื่อกำจัดความสูญเปล่าที่เกิดขึ้น แต่ในการปฏิบัติจริงความต้องการจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จึงนำวิธีการจัดการเวลามาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดสมดุลของการไหล ซึ่งมีผลทำให้เกิดความสมดุลในกระบวนการผลิต ห้า ความสมบูรณ์แบบ การเพิ่มคุณค่าและการกำจัดความสูญเปล่า โดยค้นหาความสูญเปล่าที่ถูกซ่อนไว้ในกิจกรรมต่างๆ และกำจัดออกไปอย่างต่อเนื่อง จนเหลือเพียงกิจกรรมที่เพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าเท่านั้น โครงสร้างของการผลิตแบบ LEAN แนวคิดของ LEAN ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อให้พนักงานทุกคนในองค์กรตระหนักถึงความสูญเปล่า สามารถแยกแยะงานที่เพิ่มคุณค่าและไม่เพิ่มคุณค่าได้ การวิเคราะห์และวางแผนงาน โดยประเมินจากผลการจัดการกระบวนการในสภาพปัจจุบัน ตามแนวทางระบบการผลิตแบบ LEAN และวิเคราะห์ปัญหาของกระบวนการ เพื่อหาจุดปรับปรุงและวางแผนการปรับปรุงโดยทุกฝ่ายในองค์กรจะต้องร่วมมือกัน กิจกรรมหรือเครื่องมือในการลดหรือกำจัดสิ่งที่ไม่เพิ่มคุณค่าในกระบวนการ และเน้นการสร้างคุณภาพคุณค่าในกระบวนการอย่างเป็นระบบ
ขั้นตอนการพัฒนาการผลิตแบบ LEAN การนำการผลิตแบบ LEAN มาปฏิบัติจะดำเนินการตามขั้นตอนหลักเจ็ดขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อม เป็นการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ได้แก่ สถานที่ เครื่องมือ อุปกรณ์จำเป็น บุคลากร และช่องทางการติดต่อสื่อสารภายใน ระหว่างสมาชิกผู้ดำเนินโครงการ สอง การระบุค่าของสินค้าและบริการ เป็นการระบุคุณค่าของสินค้าและบริการในมุมมองของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าภายในหรือภายนอก สาม การสำรวจสถานะปัจจุบันของกระบวนการ เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทั้งหมดมาสรุปลงแบบแผนกระแสคุณค่าเพื่อระบุปัญหาและนำไปใช้ในการวางแผนเพื่อพัฒนาขั้นตอนต่อไปนี้ สี่ การประเมินผลการจัดการกระบวนการเป็นการประเมินสภาพของกระบวนการและตัวชี้วัดผลโครงการ ตามแนวทางของระบบการผลิตแบบ LEAN เพื่อไปใช้ประกอบซึ่งแผนพัฒนาการบริการ ห้า การวางแผนพัฒนากระบวนการการสร้างคุณค่าโดยพิจารณาแผนภาพกระแสคุณค่าในทุกขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อหาว่ากิจกรรมใดไม่เพิ่มคุณค่าและเป็นความสูญเปล่าเพื่อวางแผนและดำเนินการปรับปรุง หก การขับเคลื่อนกระแสคุณค่า เป็นการทำให้กิจกรรมต่างๆที่มีคุณค่าดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยปราศจากการติดขัด การอ้อม การย้อนกลับ การคอย การเกิดของเสีย และให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เจ็ด การสร้างคุณค่าและกำจัดความสูญเสียอย่างต่อเนื่อง เป็นขั้นตอนการค้นหาส่วนเกินที่ถูกซ่อนไว้ซึ่งเป็นความสูญเปล่า กำจัดออกไปอย่างต่อเนื่อง และขยายผลการปรับปรุงด้วยการผลิตแบบ LEAN ไปสู่บริเวณอื่น ๆ ได้แก่ ลูกค้า ผู้ส่งมอบ และผู้รับเหมาช่วงการผลิต การประยุกต์ใช้ระบบการผลิตแบบ LEAN หนึ่ง การประยุกต์ใช้การผลิตแบบ LEAN ในกระบวนการผลิตเสื้อโปโลเชิ้ตเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ สอง
สรุปนะคะ การผลิตแบบ LEAN เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี โดยมุ่งเน้นที่การวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า การลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ประกอบกับการพิจารณาหาทางเพิ่มคุณค่าของกิจกรรมในกระบวนการ เพื่อผลิตสินค้าให้มีคุณภาพที่ดี นอกจากนั้นการนำการผลิตแบบ LEAN มาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรม จะช่วยทำให้การใช้ต้นทุนลดลงจากการลดของเสีย และลดเวลาในการผลิตค่ะ ค่ะ และกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ